สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับท่านผู้ชมข่าวประเด็นวันนี้ตามหงส์ลงสนามนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปแพ้ เบรนท์ฟอร์ดนะครับสองประตูต่อสามและนับเป็นการพ่ายแพ้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสี่นัดติดเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนมันมีประเด็นเรื่องของการปลดอาร์เนอร์ สล็อต กระหึ่มขึ้นมาในโลกโซเชียลนะครับเพราะว่าก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเมื่อกลางสัปดาห์ คือในลีกเนี่ยแพ้มาสามเกมนะฮะแพ้มาสามเกมรวดแล้วก็โดยเฉพาะการแพ้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาแอนฟิลด์เนี่ย มันทำให้อัตราต่อรองของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ย เหลืออยู่ สิบหกหนึ่ง ซึ่งถือว่ามันต่ำลงเรื่อยๆจากคนที่น่าจะไม่มีโอกาสถูกปลดเลย ถูกเหลือ สิบหกหนึ่ง และแน่นอนพอเมื่อคืนนี้แพ้ปุ๊บเนี่ยกระแสต่างๆก็มากมายทีนี้พอไปเล่นที่ไหน การตะโกนกันว่า Sack in the morning เนี่ยครับมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการเป็นแชมป์เก่า นี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์ สล็อตกำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้นะครับณเวลานี้แล้วก็สี่นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกที่เสียสองประตูขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองแบบนี้นะฮะถ้าย้อนกลับไปในการพ่ายแพ้ของปีป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลเนี่ยในปีนั้นเยอร์เกนคล็อปคุม ก็ เหมือนมีการปลุกกระแส เพื่อที่จะปลดเหมือนกันแต่ว่ามันก็ ไม่มีนะฮะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่แฟนฟุตบอลเนี่ยต้องตั้งสติแล้วก็ค่อยๆดูดีๆว่ามันเป็นอย่างไร ลิเวอร์พูลตอนนี้ เก็บคลีนชีทไม่ได้เก้านัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ในรอบ เป็นปีตั้งแต่ปี ยี่สิบสี่ ขณะเดียวกันโมฮาเหม็ดซาลาห์กลายเป็นองุ่นเปรี้ยว กับแฟนบอลลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยห้าสิบเกมต่อเนื่องนะฮะในพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นกองหน้าคนแรกที่ทำสถิติการลงเล่นเป็นตัวจริงห้าสิบนัดบวกนับตั้งแต่เอียนรัชเนี่ยทำเอาไว้ตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับถึงพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนที่รัชเนี่ยจะย้ายไปที่ยูเวนตุสนะครับในช่วงนั้นเนี่ยรัชเนี่ยทำไว้ห้าสิบหกเกมด้วยกันนะครับ นี่คืออย่างไรก็ตามครับนี่คือหนึ่งในเรื่องที่เราพูดคุยกันมาตลอดโดยเฉพาะประเด็นใหญ่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของเกมบุกละ มันเป็นเรื่องราวของฤดูกาลของลิเวอร์พูลที่เป็นปัญหาใหญ่อยู่ก็คือพวกเขาเสียประตูก่อนอยู่ตลอด ดูเหมือนว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือเปล่า ลิเวอร์พูลเสียประตูแรก ในช่วง สิบห้า นาที สิบห้า นาทีแรกของพรีเมียร์ลีกสี่เกมติดต่อกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นี่ถือว่าไม่ปกติแล้วนะครับไม่ปกติเท่าไหร่เรามาว่ากันแล้วเคาะกันไปเรื่อยๆกับตามหงส์ลงสนามครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไหลไปเลยเราจะไม่มาเป็นข้อๆนะครับผมขอพูดตามที่ผมเป็นข้อเขียนของผมเลยเพราะว่าเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยโดนนำหกเกมติดต่อกันมันไม่ไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะไม่ใช่เรื่องปกติละนะครับผู้จัดการทีมฟุตบอลหลายคนมีมีอุดมคติสูงส่งเกี่ยวกับวิธีการนะครับ จนกระทั่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่เล่นงานผู้จัดการทีมเก่งๆหลายคนโดนกันมาอย่างจังแล้วนะครับไม่เชื่อมาลองไปถามเป๊ป กวาร์ดิโอล่าดูได้เลยในช่วงที่เขามาใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งการคุมทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาก็เจอมาแล้ว คือ ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบแต่ตอนนี้ฟุตบอลอังกฤษได้ก้าวสู่ยุคหนึ่งก็คือสู่ยุคลูกตั้งเตะและความแข็งแกร่งในช่วงหลวงลูก ลูกนิ่งทั้งหมดนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญและคุณก็จะต้องปรับตัวให้ทันด้วย คือจะปล่อยให้โดนไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับจุดนี้จึงเป็นคำถามที่ว่าอาร์เนอ สล็อตเองเนี่ย ไม่ได้คิดแก้อะไรตรงนี้เลยจริงหรือเปล่าหรือว่าแก้แล้วมันยังแก้ไม่ได้ คือต้องบอกว่าฤดูกาลมันเปลี่ยนผ่านมา มาถึงตรงนี้แล้วทีมของลิเวอร์พูลณเวลานี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสได้ที่จะได้แชมป์หรือว่าป้องกันแชมป์ฟุตบอลลีกเนี่ย เพราะว่ายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การแพ้สี่จากเก้าเกม มันยากมากนะครับเมื่อเทียบกับเป้าหมายของการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งทีมเนี่ยไม่เคยทำได้เลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะนะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่อ่ะผมเชื่อว่าผมก็ยังไม่ได้ดูบอลครับผมกำลังจะดูบอลปีนี้ครบ คือรู้จักมาแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้เชียร์ฟุตบอลหรืออะไรนะครับผมก็เชียร์มาสี่สิบปีมันก็ต้องปีแปดหกนะครับเพราะฉะนั้น ไม่แปลกณเวลานี้ ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะลดระดับ ให้เหมือนกับปีก่อน นั่นก็คือประคองตัวตามสถานการณ์เพื่อนำตัวเองเนี่ยไปสู่แชมเปี้ยนลีก ให้เป็นเป้าหมายใหม่เป็นธงที่ต้องปักให้มั่นซะด้วยนะครับณเวลานี้คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆแพ้แล้วก็โอ้โหต้องนี้แต่ว่าการประเมินตัวเองการประเมินสถานการณ์เนี่ยสำคัญนะครับสำคัญยิ่งกว่า อย่างอื่นใดๆถ้าจะรบ ก็ควรจะรบแบบไม่ประมาท มีแม่ทัพในกองมากมายแต่ถ้าการผสมผสานในนั้นเนี่ย ไม่ตรงกันศีลไม่เสมอกันผมว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึง ทีนี้เมื่อ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการผิดพลาด ที่จุดเดิมๆซ้ำบ่อยๆมันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม และแน่นอนมันไม่ใช่คุณสมบัติของการเป็นแชมป์แม้แต่น้อยนะครับ อย่างไรก็ดีครับในประเด็นที่ต้องบอกว่าเสียงปลดอาร์เนอร์ สล็อต ปลดซะเถอะนะฮะ ทำอะไรก็ไม่รู้โน่นนั่นนี่นะครับผมว่าถ้าเป็นบางทีม อาจจะปลดไปแล้วก็ได้ เพราะแย่กว่านั้นมันก็มีไงนะครับแย่กว่านั้นมันก็มีแต่ว่าทุกคน หลายทีมรอให้มันไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ของแต่ละทีมตามสถานการณ์ของ เป้าประสงค์นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ หลายทีมเลือกไม่ปลดเอาทีมใหญ่นะฮะดูเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งปีก่อนเละเทะจนน่าตกใจบอกว่าเป๊ปแย่ที่สุดในการคุมทีมเลย หมดแล้ว ก็ไม่ปลดนะครับ ดูมิเกลอาร์เตต้า มือเปล่ามาห้าปี ก็ไม่ปลด เพราะว่าเขาก็ให้ซื้ออยู่นั่นแหละครับคือก็ให้ซื้อจนตอนนี้กองกำลังอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเต็มไปหมดมีทั้งทัพบกทัพเรืออากาศก็ไม่ปลด หรือง่ายสุดเลยคุณดูรูเบนอโมริมครับอโมริมเนี่ยงมโข่งมาเป็นปีนะ เพิ่งชนะสามนัดติดกันได้เป็นครั้งแรกไอหัวฟูที่อังกฤษเนี่ยยังไม่ได้ตัดผมเลยอ่ะแกบอกชนะห้านัดด้วยแกตัดผมใช่ไหม ไอหนุ่มนั่นยังไม่ได้ตัดผมเลยถ้าลองคิดดูแล้วกัน นี่คือตัวอย่างซึ่งเป็นอาทินะฮะทีนี้ต้องลองเช็คกันให้ดีด้วยนะครับว่ามันเกิดขึ้นด้วยอะไร มันเกิดขึ้นด้วยจากสถานการณ์ ของเกม ด้วยความหน้าบาง นะครับหรือว่าด้วยการเสพติดชัยชนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปั่นกันได้ตามโซเชียลทุกอย่างเลยนะครับ ที่ผ่านมาเบื้องลึกเบื้องลับอาณาจักรแอนฟิลด์ มีกุนซือที่ ป้องกันแชมป์ได้คนสุดท้ายนะครับก็คือโจเฟแกนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ยอดฝีมืออย่างเซอร์เคนนี่เดลกลิชเนี่ยยังทำไม่ได้นะฮะเดลกลิชมาปีแรก คุมทีมไม่ได้แชมป์เลยเป็น double นะครับเป็น double แชมป์ด้วยนะครับก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก นะฮะแล้วก็อีกสามสิบแปดปีต่อมา ตัวของอาร์เนอร์ชล็อตทำได้นะครับ ซึ่งไม่มีกุนซือลิเวอร์พูลคนไหนทำได้ซึ่งซึ่งเดลกลิชเองก็ป้องกันแชมป์ไม่ได้นะครับปีแปด แปดหก แปดเจ็ดเนี่ยทีมนี่พังเลยจนกระทั่ง มาได้แชมป์ปี แปดเจ็ด แปดแปด แปดแปด แปดเก้า ก็ไม่ได้มาได้ แปดเก้า เก้าศูนย์ เห็นไหมฮะได้ปีเว้นปีสลับมา ขณะที่เยอร์เกนคล็อปเอง ก็ไม่ได้ป้องกันแชมป์ไม่ได้แล้วก็หลังจากปีที่ได้แชมป์ก็รูดมหาราชเหมือนกันนะครับเพียงแต่ข้อหนึ่งก็คือคล็อปเนี่ยแทบจะไม่ได้เติมผู้เล่นแต่อาร์เนอร์เนี่ยเติมเพียบเลยนะครับเติมเพียบเลย แน่นอนเวลานี้มีผู้เล่นเก่งกาจมากมายชล็อตกำลังสร้างทีมแต่สำคัญก็คือเขากำลังต้องแข่งกับหลายสิ่งเหลือเกินนะครับ ผมแบ่งมาสี่ข้อ หนึ่งฮะ แน่นอนแข่งกับตัวเองฮะ สอง แข่งกับคู่แข่งคู่ต่อสู้ สาม อย่างที่บอกไปต้องแข่งกับเวลาไม่มีเวลาให้คุณง่ายๆอีกแล้วนะครับ และสี่ครับ แข่งกับอะไรก็ไม่รู้ แต่น่ากลัวเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นก็คือ สี่จุดหนึ่ง ครับ เงา สี่จุดสอง ครับ ความกดดัน และผมเติมให้ข้อนะ ก็คือ สี่จุดสาม คือในเรื่องของอัตรานะครับ เรื่องนี้น่ากลัวกว่าทุกข้อครับ ยิ่งกว่าหล่อแต่แหลกไม่ล่าอีกนะครับ ในเรื่องของอัตรา อีโก้ น่ากลัวกว่าอีหาไปไหนๆ <laughs> เชื่อผมนะครับ เพราะฉะนั้นหนัก ตอนนี้หนักจริงนะครับ คือบางทีเกรดของนักฟุตบอลอ่ะ มันไม่เท่ากัน ศีลไม่เสมอกันก็จะเหนื่อยๆแบบที่เห็น มันมีหลายจุดครับที่ลิเวอร์พูลเติมแล้วมันไม่เท่า พูดเลย ถ้าแบ็คขวาเป็นเทรนต์หรือว่า up skill ยิ่งกว่านี้เนี่ยทีมจะดีกว่านี้ บอกเลยครับ มันจะแข็งแกร่งปักเลย ส่วนที่มีข่าวบอกว่าเนอร์ชล็อตเนี่ยไปสัญญาว่าจะคว้าสี่แชมป์หรือ quadruple เนี่ย เป็นเรื่องที่งี่เง่ามากนะครับ ผมเชื่อว่าเนอร์ชล็อตมีความฉลาดพอที่จะไม่สัญญากับบอร์ดแบบนั้นหรอก และผมว่าแฟนบอลก็ฉลาดพอที่จะไม่เชื่อข่าวแบบนั้นหรอกนะครับ นี่คือสถานการณ์ของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ รุงรังมาก รุงรังมาก ผมว่าอันนี้เนี่ยยังพอคุยได้นะ แต่ถ้ากลางสัปดาห์เกิดสั่นคลอนขึ้นมาอีกในการเจอกับพาเลสในฟุตบอลคาราบาวครับ รุงรังแน่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย ตอนนี้กลับมาสู่เมืองไทยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำเรื่องของถ้วยพระราชทาน ควีนส์คัพของล้นเกล้าล้นกระหม่อมเอ่อพระราชินีนะครับ ในในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเสด็จสวรรคตนะฮะมาฝากให้กับทุกท่านนะครับ ท่านเป็นราชินีแห่งกีฬาไทยแล้วก็ฟุตบอลของไทยด้วยนะครับ วันนี้กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki.